โอเค ก่อนเข้าสู่แมตช์ครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ ผมชื่อปิงนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านฮะ หลักๆก็จะเป็น StarCraft Dota แล้วตอนนี้ก็อาจจะมี Magic Gathering Arena เข้ามาบ้างครับ ยังไงก็ ฝากคอนเทนต์ของช่องนี้เอาไว้ด้วยครับ โอเค เข้าสู่เกมกันเลย อยู่กับ Dark แล้วก็ Q ฮะ ทีมเดียวกัน ดี พี จี ครับ ในรอบ Group Stage ASUS R O G สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Dark เมื่อสักครู่นี้ Red Zerg นะ แล้วตัดมาที่ Q ฮะ Blue Terran ครับผม Zerg กับ Terran ฮะ ซัดกันอีกแล้ว Q อยู่ทางฝั่งขวาล่างของแผนที่ Light Chart นะครับ แอล อี ค่อนข้าง เล็กนะ ผมว่า มีจุดปะทะมันเป็น ไม่ใช่ลานกว้างๆฮะโอเค ต้องมาดูการคุม map ของ Dark กันให้ดีครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนฮะ ลง Hatchery ไปแล้วครับ ทางฝั่งนี้ก็โอเค barrack มาหนึ่งแก๊สนะ ทางฝั่ง Dark ยังไม่ได้ขึ้นแก๊สฮะ รอบนี้ฮะ ขึ้น Hatch ก่อน โอเค Dark อยู่ซ้ายบนนะครับผม Red Zerg ถ้าดูกันมาหลายๆแมตช์ก็น่าจะเริ่มชินคำศัพท์ หรือก็ว่า step ในช่วงต้นเกมก็สังเกตแก๊ส สังเกต base หลักว่าเขาขึ้นอะไรก่อนฮะเออเน้น eco เน้นทหารหรือว่า proxy proxy ก็ไปวางพวกฐานอย่างอย่าง proxy ง่ายๆ ก็จะมี Protoss กับ Terran Terran นี้จะง่ายง่ายหน่อยฮะ ไปแลบ ไปแลบ barrack ใกล้ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเรียก proxy ครับ โอเค command center ที่สองมาฮะ ช้ากว่าทางของ Dark ครับ คิวนะ คิวคิวก็มา คิวคิว คิวเลยทีเดียว คิวคิวอะ พูมาแล้วครับผม พูมาประมาณ ถ้าเมื่อกี้ไม่ผิดประมาณสิบแปดสิบเก้านะอืม ดูไม่ทันนะ ling มาสี่ครับ แต่ตรงนี้ Reaper ฮะของคิวมาแล้ว ไป ดู information ซะหน่อย ต้องรีบปั่น Queen ออกมานิดนึงฮะ มาดูแลบ้านครับ Hatch สามมาเลยเหรอ่ะโอ้ Hatch สามมานี่กะดึงยาวเลยวะเนี่ย แต่มาแล้วนะ Reaper บอกอย่ายาวอย่ายาวนี่ Queen ยังไม่มาใช่ไหม ตึมโบะตึมโบะยังไงฮะ ling ling ต้องล้อมแต่ออกนอก creep Zerg ไม่ได้ ต้องสู้ใน creep Zerg ไม่งั้นวิ่งไม่ทัน Reaper นี่ฮะ สำคัญตรงนี้นะสำคัญนะเออ อ่า Queen มาพอดีถอยครับผม โอเค ตามนั้นได้อะไรติดไม้ติดมือไหมยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ฮะ หน้าที่หลักของ Queen เลยก็คือเพิ่ม lane creep ก่อนครับ จังหวะนี้แล้วเด้งขึ้นมามี Queen มารอรับครับ อ้อมสิครับรออะไรฮะ เดินนอกเดินนอก creep Zerg อย่างนี้มันช้าอ่าแต่เดินข้างในครับ Dark ก็พยายามจะ control ฮะ เดินข้างในให้มันเดินตามทัน Reaper ครับ หนึ่งตัวไม่สามารถหยุดยั้งการขึ้น hatch ได้ฮะ น่าจะไม่ยุ่งมากกว่า โอเค แล้ว Queen พยายามจะเข้ามาปกปกป้อง hatch นี่ก็เดินอ้อมเลย Queen เดินตามกลับมาไม่ทัน เออ <laughs> ป่วนนะครับ ไอ้ระเบิดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะ ขัดจังหวะการเก็บ mineral ฮะ เออ แค่ขัดจังหวะ อืม บอกไอเดียก่อน ไอเดียเขาคือแค่นั้นครับ ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ฆ่าได้ก็ดี แต่ฆ่าไม่ได้ก็คือป่วน ป่วนจังหวะที่จะไปเก็บหรือจังหวะที่จะเอา mineral กับ hatchery อะไรอย่างนี้ฮะ เออ ไปจ่ายที่ hatchery โอเค แล้ว Banshee กำลังจะมาพร้อมกับ Hellion ครับ เจอ Zerg แน่นอนอยู่แล้วฮะ น่าจะเห็นผู้เล่น Terran เนี่ย เลือกสอง unit นี้เป็น unit ต้นเกมครับ ส่วนทางฝั่ง Cure กำลังจะขึ้น Roach Den Speedling อยู่ใน production line กำลังจะเสร็จแล้วฮะ เสียเมื่อเมื่อสักครู่เสียมาอู้ยังไม่เสียด้วยนะ Reaper ยังไม่ตายด้วย income ค่อนข้างสูสีกันอยู่ครับ หรือเปล่า Income Advantage ไม่ใช่ฮะ นี่ฮะ เห็นปะคือถ้าดูถ้าดูถ้าดู Mineral per minute มันดูสูสีฮะ แต่จังหวะไอ้ระเบิดตึงดึงดึงดึงเมื่อสักครู่เนี่ยของ Cure เนี่ยมันมันทำให้เกิด advantage ขึ้นครับ นิดๆหน่อยๆ Army ก็ค่อมอยู่ด้วยฮะ Army ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดอ่ะ ขึ้นมาเท่ากันแล้ว แล้ว Speedling พยายามจะ run by ไป เข้าไม่ได้ฮะ ติดเขาปิดบ้านครับ โอเค เล่นละเอียดครับ ทั้งคู่เลยนะ เล่นละเอียดทั้งคู่เลยสาม base ทางฝั่ง Cure สอง base ฮะ เงินก็กลับมาสูสีกันแล้วครับ โอเค จากช่วงต้นเกมโดน Reaper ป่วนๆ เป๋ๆไปเหมือนกันครับ Dark แต่ตอนนี้ตั้งสี่กลับมาแล้ว มี Roach คอยดูบ้าน ขยาย creep Zerg มา โอเค มา เรามาดูกันต่อฮะห้านาทีผ่าน Stimpack อยู่ใน Production Line แล้วก็ Command Center ที่ สามกำลังจะมาครับ ของทางฝั่ง Cure ไม่ทันฮะท่านท่านนอก creep นอกนอก creep Zerg ก็ไม่ทันครับ Hellion ก็ยังหาจังหวะไปป่วนไม่ได้นะ เขาลง Spore Crawler แล้วฮะ มีข้อมูลครับมีข้อมูล unit air แล้ว Spore Crawler ดักไว้ฮะ Hellion เกลียดมากครับช่วงต้นเกม ปกติมันจะมาแค่ลำเดียวฮะลำสองลำไม่เกินนี้แล้วก็สแกน โอเคเหมือนเดิมครับ ตัด Advantage ของ Zerg ออกไปฮะ ก็คือทำลาย creep Zerg ครับ แล้วก็ออกมาออกมาสู้กันข้างนอกสิเออออกมาสู้กันข้างนอกระหว่างป่วนนั้นก็วาง โอ้วางสอง rack เลยครับ วางสอง barrack ฮะน่าจะ spam Marine หรือเปล่า โอเคแต่จังหวะนี้ run by เข้าไปไหมไม่ฮะไล่เก็บ speedling ก่อน แล้วพยายามจะพยายามจะทำอะไร run by ไป mineral line ครับได้โดรนไปหกแล้ว เก้าแล้ว โอเคแต่ก็เจ็บไปหนักแล้วตรงนี้กำลังจะเข้าเจอ Spore Crawler ครับเข้าไม่ได้ฮะ Banshee แล้วตรงนี้ล่ะมีไหม expand มีตรงนี้ก็ต้องมีอ่าแต่มีหลุดฮะโอเคมีได้นอกระยะมาครับ รวมเป็นสิบสองตัวฮะจากการ harass เข้ามาสองชุดนี้ Queen เข้ามาไล่ออกไปฮะบอกพอก่อนพอก่อน นี่ก็ได้ไปฮะได้ โดรน ไปถึงสิบห้าครับได้ ling ไปหก Overlord หนึ่งฮะแล้วก็ทำลาย creep Zerg ไปถึงสี่ฮะ แต่เสียเสียทางด้าน Hellion ไปห้านะ โอเค แต่นี่ฮะ Zerg ฟื้นตัวไวเห็นไหม เขาได้ Advantage Income มาช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นครับแล้วตอนนี้ก็ดึง Income กลับมาแล้วครับ Dark เสียอะไรไปก็ได้อย่าเสีย Hatchery ที่มี ที่มีเขาเรียกว่า larva สำหรับฟักไข่ฮะอ่านี่ cancel Hatchery ไป มาแล้วครับ เอ็ม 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 ไม่ดิไม่มี Marauder ฮะเป็น Marine Stimpak แล้วก็ Medivac คุ้มหัวครับ อุ้ยจังหวะนี้ อือหือยังไงฮะ ไม่ให้ไม่ให้ม็อบไม่ให้วอปไม่ให้ม็อบ ไม่ให้วอปเป็น Ravager ครับจาก Rogue โอเคอันนี้ก็ใช้แกนครับแล้วก็เอา Banshee ฮะมาไล่เคลียร์ creep Zerg ไปฮะ Queen ก็เปลือง mana ไปครับ เป็นการดึง mana ของ Queen ด้วยฮะเพราะว่าจะได้ไม่ให้ Queen มี mana มาคอย heal ในจังหวะปะทะจังหวะ harass นั่นเองครับ โอเค ละเอียด <laughs> อีกแล้ว เพื่อนๆบอกอยากให้อธิบายลึกขึ้นโอเคจัดไป ตัวเมื่อสักครู่นี้ส่วนใหญ่ก็ไว้สำรวจนะอ่าไม่มี damage อะไรหรอกไว้เปิดไว้ scout อะว่างั้นเถอะ มาอีกแล้ว อันนี้จะเป็น Hatchery ที่สี่ครับ Overseer มาฮะมาดักไว้ก่อนเลยเพราะว่าเขามี cloak หรือว่าหายตัวนั่นเอง โอเคบุกสองทางเหมือนเดิมครับ Cure ไล่เคลียร์ creep Zerg มาห้ามโดนล้อมนะห้ามโดนล้อม ส่วนกับกันดาก็ต้องหาจังหวะล้อมครับรอบนี้มีทางฝั่งราเวน สองของ Roach นั่นเอง แล้วมี Infest หยุดเอาไว้จังหวะนี้ยังไงเอ่ย แล้วก็หยุดเอาไว้อีกรอบหนึ่ง Ravager ลงตุมโบดุมโบดุมโบเรียบร้อยครับ Ravager นี่โดนทั้ง air unit แล้วก็ ground unit นะฮะ เจ็บเหมือนกันครับ Medivac กับ Marine เมื่อสักครู่นี้ ข้อเสียของ Banshee มีอย่างเดียวก็คือทำลายยุ่งเกี่ยวกับ air unit ไม่ได้ฮะ โอเค ได้แค่ ground unit เท่านั้นครับ โอ้ มี Hydralisk นะ มี Hydralisk มาฮะ เก็บ Hydralisk ไปได้ครับ เก็บโดรนไป แล้วจังหวะนี้บุกเข้ามาสองทางเลยครับ มา Marine มาพร้อมกับ Siege Tank Marine ไถเข้าไปไถเข้าไป Ravager ฮะ โดนเป่าละลายหมดเลยครับ Siege Tank ก็ไม่ต้องตั้ง siege mode ครับ เปิดไล่ยัดยิงเข้าไปเลยครับ และในส่วนของ Banshee ก็ไปป่วน Queen แนวหลังเอาไว้ จังหวะนี้ Lurker มุดดินฮะโซนนิ่งไว้ให้กับเพื่อน แต่ Lurker มันยิง Banshee ไม่ได้ครับ ต้องรอดูการเข้าทำของทางฝั่ง Cure ฮะ จังหวะนี้ตัด expand ครับ ตัดเงินฮะ Cure ทางฝั่งโดนเข้า mineral line ไม่ได้ครับ เสีย income ในส่วนของ base ตรงนี้ไปแล้วครับ Dark แต่ส่วน base นี้ก็นะฮะ Viper ครับ ปั๊ม mana กันอยู่ โอ้ทำออกมาไม่ได้ด้วยนะน่ะเออเหมือนเสีย unit ไปฟรีๆอยู่ครับ ตอนนี้ถึงมันจะไม่ตายแต่มันในในวินาทีหลาย ๆ วินาทีที่ต้องยืนหรือเป็นนาทีตรงนั้นมันไม่ได้ทำอะไรฮะ พอเจอทางฝั่ง Siege Tank เปิด siege mode โซนเอาไว้อยู่ แล้วจังหวะนี้ Viper จะเข้าไปก็ต้องระวัง Marine ดีๆครับ อ้าวได้ Banshee ไปฮะ ตรงนี้เป็นกลุ่ม Queen นะ ที่คอยพิทักษ์บ้านเอาไว้ครับ โอเคออกไหลออกมาได้แล้วเหล่าโดรน โอ้ Lurker ตรงนี้มี Medivac มาสองลำครับ เดี๋ยวมันจะไป drop อะไรหรือเปล่า ต้องรอดูกัน โอเค มาดู unit ภาพรวมกันหน่อยครับ ตอนนี้ unit ของทางฝั่ง Cure ไม่ได้เยอะนะ แต่ใช้ได้ประสิทธิภาพมากๆฮะ หมายถึงจำชนิด ชนิดไม่ได้เยอะก็เป็น เอ็ม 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 ครับ Marauder Marine แล้วก็ Medivac ครับ รวมถึง Banshee ที่ไว้ harass มากกว่าในช่วงต้นเกม แต่หลักจริงๆก็คือจะเป็น เอ็ม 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 แล้วก็ Siege Tank ครับ มา drop ฮะ มา drop ไม่ให้ป่วน แล้วจังหวะนี้ โอ้ Viper ลากรถ อือหือ ลาก Siege Tank เข้ามา แล้วก็ปา slow ไปครับของ Infest ฮะ แล้ว Lurker Lurker ระยะมันไม่ได้ไง เออ ระยะ Lurker ไม่ได้ ตรงนี้ drop drop มาป่วนแนว mineral line อือหือ ยับยับโอ้จังหวะนี้อย่าได้เสียค่อยมาดูกันอีกทีฮะ แต่ดูเหมือนว่า Cure จะได้นะ income drop ยับเลยครับ Dark income drop ยับเลย แล้วกำลังจะมา drop อีกรอบนึง รอบนี้ยังไงสองทางพร้อมกันเละเทะไปหมดแล้วครับ Dark ไม่รู้จะเคลื่อนทัพไปทางไหนดี โอ้โหโดนตายตายยับยับแล้วก็มาแล้วฮะทัพหลักก็มาป้องกันเพื่อนเอาไว้ Ravager Hydralisk Roach แยกกันไปครับ air unit ยังไงฮะ โหลดขึ้นหนีไปได้บางส่วนครับ โอเค แต่ตรงนี้ Hatchery แตกไปเลยครับ โอ้ Dark ปวดเลยฮะนี่ฮะ advantage ครับ จาก income ฮะจังหวะปะทะเมื่อสักครู่นี้ฮะ Cure พยายามจะ control แล้ว ส่วน army ยังค่อนข้างสูสีกันอยู่นะ ก็เหมือนเดิมฮะอย่างที่กล่าวไว้ในหลาย ๆ เกมครับ army Zerg สามารถ boost ขึ้นมาได้เร็วฮะถ้ามีเงินดองเอาไว้หรือเงินลอยนั่นเองแต่จังหวะนี้ income ต้องรีบกู้คืนกลับมาให้ไวเลยครับ เนี่ยพยายามเร่งกลับมาอยู่นะ Cure ก็ต้องอาศัย income advantage ตรงนี้ฮะหนึ่งอัพ tech สองจะอัพ army ให้มันจบเลยไหมแต่เท่าที่สังเกตก็คือเนี่ยฮะเร่ง tech แล้วครับ พยายามจะเร่ง tech แล้ว จังหวะนี้ไล่ยัดเข้าไปไล่ยัดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ Roach ฮะ Roach เจอไถ Roach เจอไถ Lurker Lurker เรียบร้อยฮะไม่น่ารอดอะไรครับ ได้ไปค่อนข้างดีนะ โอเค unit loss ตอนนี้พุ่งทะยานไปถึง เก้าพัน แล้วครับทางฝั่ง Dark แล้วมาดูจังหวะนี้กันก่อนฮะ Lurker zoning เอาไว้ยังไงต้องออกมาก่อนหรือเปล่า ออกมาก่อนนะ โอเค ก็ไม่ได้ฝืนอะไรขนาดนั้นครับ อาศัยคือพอทางฝั่ง Dark อะรู้แล้วว่ามันเป็น เอ็ม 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 ซึ่งเป็น unit ground unit ก็จะใช้ Lurker ฮะมารอรับครับ อืม โอเค แล้วก็โอเคโหลดขึ้นฮะ บอกมาสู้กันนอก creep Zerg สิ <laughs> supply นำอยู่ครับ Cure Income Advantage ด้วยฮะ Income Advantage ก็นำอยู่ Army ก็นำครับ ตอนนี้รูปเกมดูดีมาก Dark ก็ตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเต็มรูปแบบ โอเค ก็โอเค เอามาสำรวจฮะ ก็ดูจาก minimap ก็ได้ครับ สีฟ้าค่อนข้างจะคุมลึกฮะ เห็นไหมคุมแหล่งแร่ครับ ตาม mineral line ทั้งหลายฮะ มาดูในส่วนของ tech นะครับ เห็นว่า Cure spend tech ไปถึง สี่พัน แล้วฮะ army แค่ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ คุ้มกว่าเห็นเห็น คือ army เขาไม่ได้ตายเยอะไง และ supply max ไปแล้ว ตอนนี้เขาก็ tech รัวๆ แล้วดูเหมือนจะมี Nydus Worm ครับ ทางฝั่ง Dark ฮะกำลังจะขึ้น Nydus Worm อ่ะ Cure ก็น่าจะรู้ตัวหรือเปล่า เอาละมี Ghost มารอรับครับ Nydus Worm โผล่มาแล้ว Lurker ครับ Lurker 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 โอ้โหยังไงมี Siege Tank พยายามเปิด siege mode ครับ Ghost ก็ไม่ไหวฮะ snipe ยังไงก็ไม่ไหวแต่นี่ฮะจะได้พอ Siege Tank นี่แหละครับ splash สู้ครับด้วยระยะ อืมแล้วก็มี Banshee โอ้ย Banshee สวยงามนะ เออเอาแต่ Banshee ไม่รอดแล้วครับ Banshee แตกไปแล้ว โอเคเพราะมี Queen มาด้วยครับโอ้แล้วใช้ Lurker ฮะทะลวงทะลวงหลังบ้าน รอบนี้ Dark เอาจริง Dark จะจบเลย ได้ barrack ไปรัวๆได้ base ไปรัวๆครับ อือหือแตกแตกหมดจะจะมาสปงสแปมอะไรครับ ไม่ไหวแล้วครับ คิวคิวบอกพอ พอ พออะไรเล่าอือหือกดเราซะยับ กดเราซะยับ อืม อุ้ยหมัดสวนหมัดนี้ดูเดือดมากครับ Lurker เละไปหมด Ghost ยังไงฮะ Ghost ต้อง snipe สู้ อืมอือหือ อือหือ อือพยายามจะเคลียร์พยายามจะเคลียร์ คือ Ghost ถ้าเป็น damage single target ที่ยิงไปในเป้าเดียวกันอ่ะ Lurker ก็เหมือน ตัวละปิ้วก็แตกฮะ เออ โอเค โอ้โอ้ โอ้โห มาแล้ว Dark ครับ Welcome back to the game ครับแล้วมา เจอกันหน้าบ้านฮะ สู้กันนอกนอก creep Zerg ก็ได้มา อุ้ยแต่แตกนะ แตกนะต้องให้ Lurker zoning ก่อน Lurker โซนมาแล้วครับ โอเค Viper นี่เอามาดูพวก siege tank หรือว่า Medivac หลวมๆอ่ะ เออ พวก Medivac ที่บินหลวมๆอ่ะ แล้วจังหวะนี้เหมือนเดิมครับป่นฐาน expand ฮะ ทางนั้นเข้าไม่ได้มาเข้าทางนี้แทนครับ จะโยกกลับมากันทันหรือเปล่าฮะ Cure น่าจะต้องไม่บุกเลยหรือเปล่า ต้องกลับมากันบ้านก่อนครับว่าเจอตัดเงินอีกแล้วฮะ แล้วกระชาก siege tank มาเรียบร้อยแตกครับ ได้ SCV ไปถึง เจ็ด เลยทีเดียว อู้ Liberator เพิ่งมา แย่แล้วฮะ Liberator นี่คือก็เอาไว้โซนคืนนั่นเองครับ แต่กลับกันอะ Lurker ใช้ได้มีประสิทธิผลมากกว่าเยอะมากๆเลยครับ Dark ตอนนี้แตกหมดฮะ อืมอืมยังไงหลุดไมโครมือคือแตกอย่างเดียว จังหวะนี้แล้ว Nydus Worm มาเสริมอีก โอ้โหแล้วตรงนี้ก็ Lurker มาเรียบร้อยเลยครับ Dark สุดๆไปเลยฮะ เป้าหมายชัดเจนครับ Hydralisk เพื่อ Lurker ฮะ อือหือเสียงเสียงเสียบยังอยู่เลย Cure ทำต้นเกมมาค่อนข้างดีนะอืมแต่ Dark คือ เป้าเขาชัดแล้วเขาเจอจุดอ่อนที่เขาเข้าได้ครับ ก็คือ Nydus Worm ตรง base ตรงนั้นฮะ แล้วมาคือมาแบบเทหมดหน้าตักฮะ Lurker มาทั้งหมดตอนนั้นฮะ ใส่ไปเลยแล้วโอ้โห barrack ระเบิดยับหมดเลยครับ ปิดเกมนี้ไปฮะสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นเอง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะกับเกมเกมนี้ครับ แล้วก็ยังไงเจอกันที่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาถึงตรงนี้ฮะ